ไทยแอร์เอเชีย รุ่นใหม่ Isuzu D-Max ใกล้เวลาที่เราจะได้เจอน้องเฟรมกันแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมล่ะคะ ว่าเธอคนนี้หักอกชายหนุ่มทั้งกองทัพยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกับเธอกันเลยดีกว่าค่ะ
อ้าวน้องเฟรมฮัลโหล
อ้าวพี่แหวน สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า แหมวันนี้ก็พี่ก็อยากจะชวนน้องเฟรมมาแบบชิลๆเพราะเห็นคุณน้องทำงานหนักทั้งเรียน่และทำงานด้วยก็เลยอยากจะพามาทานอาหารอร่อยๆ
อือหือ ใช อือหือ
จะได้แบบเป็นการดูแลตัวเองนิดนึง
ค่ะ
นี่และที่สำคัญเลยนะคะ พี่จะพาน้องเฟรม
ค่ะ
มาลองทำกาแฟเคยปะ
หรอไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมเราจะเห็น่ตามร้านกันแต่ว่าที่นี่ต้องบอกเลยนะคะว่าที่ร้าน
ใช
Dark by Philip Di Bella นั้นเขามีสูตรมีเทคนิคอะไรต่างๆ
อือหือ
มากมายที่น่าสนใจ เพราะกาแฟเขาเนี่ยอร่อยแบบเป็นระดับโลกเลย แล้วก็มีสาขาเดียวในเมืองไทยด้วย
อืม ขนาดนั้นเลย
ใช่แล้วค่ะ
ต้องลองค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันเลยดีกว่าไหม
ใช่ไปทำกาแฟกัน
นัดบาริสต้าสุดหล่อไปด้านในแล้วไปกันเลยไหมคะ
ค่ะไปเลยเลยค่ะ
และนี่น้องเฟรมค่ะบาริสต้าสุดหล่อของเราสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคุณน้องถ้าใครที่ได้ไปออสเตรเลียนะคะ จะต้องรู้จักหรือเคยได้ยินแบรนด์นี้ดี เพราะว่าเป็นแบรนด์ร้านกาแฟที่ดังมาก ๆ ของออสเตรเลีย แต่ตอนนี้ก็มาเปิดที่นี่ที่นี่ที่เดียวด้วยนะที่เมืองไทย คือถ้าอยากจะกินของแบรนด์ Philip Di Bella เนี่ยต้องมาที่ร้าน Dark เท่านั้นนะคะ และวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณแบงค์
ครับ
ที่จะมาสอนวิธีทำกาแฟ อันโด่งดังของที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมือได้เลยครับเดี๋ยวผมสอนเอง
โอเคค่ะ งั้นลุยเลยค่ะ
ครับ เอา head group ขึ้นมาอย่างนี้
วัน
แล้วก็ ให้ลองกระแทกไปมันจะเป็นสัมผัสตรงนี้ครับแล้วกาแฟมันจะไหลออกมาเอง
อุ้ยเก๋ เอาเอาแค่เต็มใช่ไหมคะ
พยายามเขย่านิดนึง อันนี้อันนี้
ผลงานของแหวนและน้องเฟรม
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะแทมครับนี่ใช้อันนี้แทมลงไป ก็ทีนี้ก็เราจะมากลั่น
ค่ะ
พอมัน stable แล้วก็ปล่อยช็อตออกเลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม steam นมกัน
steam นม
ค่ะ
ครับผม ทีนี้ลงมือเทนะฮะ
อ๋อ เฮ้ยมีความหวัง
อาจจะ
เสร็จแล้วคาปูชิโน่ของเรานะคะ ฝีมือฝีมือจริง ๆ ของแหวนและแฟนใช่พอฝีมือแหละออกมาก็เป็นรูปหัวใจในในสไตล์ของแหวนและเฟรมนะพอได้ไหมคะหน้า
ฝีมือ รูปหัวใจ
ดีแล้วนี่ก็ดีมากแล้ว
ให้คะแนนเท่าไหร่คะหน้าตา
โอ้เอาไปสักเก้าจุดห้า เก้าจุดห้า
โอ้ยลบเก้าจุดห้า
ฮะ
ดูจริงใจมากเลย
เต็มเต็มร้อย
ได้เลยโอเค
นะ
เชื่อเชื่อเชื่ออ๋ออ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะพัฒนากันต่อไป โอ้โหนะแต่วันนี้ก็
เนาะ
ครับ
สนุกมาก วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะค
คะคุณแบงค์ที่
ครับครับครับ
ะ
มาสอนวิธีการทำกาแฟคาปูชิโน่ให้เราเดี๋ยวจะไม่ชิมว่าอร่อยจริง
ครับ ดีครับ
ๆ นะคะฟิลิปดูเบล่าฝีมือแวนแอนเฟม
ครับ
อุ้ยอืมนี่นี่คือแบบ คนทุกคนก็จะทำมารสชาติได้ประมาณนี้หรือมันแล้วแต่มือคนคะ
อาจจะมีพรสวรรค์
อุ้ยตายแล้ว
อาจจะมีพรสวรรค์
รักบาริสต้าคนนี้มาก พูดอะไรแล้วก็แบบรู้สึกดีมีกำลังใจ
พรสวรรค์
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม กับอาชีพบาริสต้าของแหวนและน้องเฟรม พอจะรอดบ้างไหมคะเนี่ย ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยกับเรื่องส่วนตัวส่วนตัวของสาวคนนี้ อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ